การส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ มุ่งสู่ทักษะอาชีพ ดังวิสัยทัศน์ สถานศึกษาสร้างคนคุณภาพ มุ่งสู่สังคมอนาคตที่ยั่งยืน โรงเรียนบ้านแม่ประจันตั้งอยู่ที่ 102 หมู่ 9 ตำบลวังไคร้ อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบุรีเขต 2 โรงเรียนบ้านแม่ประจันเป็นโรงเรียนขยายโอกาสที่เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 สีประจำโรงเรียนคือสีเหลืองแดง ดอกไม้ประจำโรงเรียนคือดอกพิกุล ปัจจุบันมีผู้อำนวยการโรงเรียนคือนายวิทูล ยศธนวรกุล การบริหารงานเชิงระบบมีการประชุมเพื่อปรึกษาหารือแก้ไขปัญหาร่วมกัน โดยมีการพัฒนาผู้เรียน ครู แหล่งเรียนรู้ และอื่นๆมาเป็นลำดับ ทำให้โรงเรียนพัฒนาไปอย่างรวดเร็วในทุกๆด้าน ด้านคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนสนับสนุนและส่งเสริมความรู้ในด้านต่างๆ ตามความสนใจและความถนัดของผู้เรียน เช่น ดนตรี กีฬา ทักษะทางวิชาการ และทักษะอาชีพ โดยมีขนมอบสร้างสุขพิกุลเบเกอรี่ โดยกิจกรรมเหล่านี้สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนทั้งในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับจังหวัด และระดับประเทศ
เมื่อเราได้ชิ้นงานหรือผลิตภัณฑ์แล้ว เราก็ต้อง ฝึกนักเรียนของเร ให้สามารถนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่ทำได้
ระบบการบริหารการศึกษา โดยมีการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีสมรรถนะในการปฏิบัติงานอย่างสร้างสรรค์ และมีประสิทธิภาพ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ และมีทักษะอาชีพ การบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ โดยร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน เพื่อขับเคลื่อนวิสัยทัศน์ของโรงเรียนบ้านแม่ประจันต์